ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าโรงเรียนราชประชาสมาสัยเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางท่านรองสามารถและก็ทีมของท่านกำนันตุ้มและก็ทีมของคณะทั้งหมดที่มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนของเรานะคะก็สืบเนื่องมาจากการที่โรงเรียนของเราเนี่ยจะครบวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียน60 ปีที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านพระราชทานกำเนิดไว้เราจะครบ 60 ปี จริงๆแล้วการวางแผนการเตรียมการของเราเนี่ยเราเตรียมการมาตั้งจะ2 ปีแล้วนะคะปีกว่าๆแล้วแต่เนื่องจากว่าติดในช่วงโควิดการเตรียมการเนี่ยมันเกิดมาจากวันที่จำได้ว่าดิฉันไปดูงานกับนักเรียนที่พานักเรียนไปดูงานที่กำนันตุ้มนะคะนักเรียนไปศึกษาดูงานวันนี้เนี่ย หลายๆที่เนี่ยก็เป็นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงเป็นสถานศึกษาพอเพียงแต่โรงเรียนของเราเนี่ยเรามีอะไรหลายๆอย่างที่น่าจะเป็นได้แต่เรายังไม่ได้ดำเนินการให้เป็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นนะคะจากแนวคิดตรงนั้นเนี่ยผนวกกับโรงเรียนของเราเนี่ยจะครบ 60 ปี
จะ เล่าถึงนิดนึงว่าทำไมถึงชอบทำไมถึงได้มาทำตรงนี้บุกหนักในด้านเกษตรเนี่ยประมาณ4 ปีกว่าๆนะครับตรงนั้นสมัยนั้นนะครับแล้วมันก็ ทำให้เราว่าปีแต่ต้องเอาตลอดเลยนะผมเอามาจะ2 ปีแล้วค่าใช้จ่ายครั้งเกือบหมื่นเป็นหมื่นนะเพราะว่า10 ล้อวิ่งคันละ2 รอบถ้าตีค่าน้ำมันรถวิ่งเที่ยวจากเจดีไปนู่นก็เที่ยวสองลองมองเห็นพื้นที่จริงๆวันนี้ที่ปั่นมาเป็นผงเลยพอนั้นเสร็จแล้วมาใส่มูลวัวใส่น้ำมันในกระบะก็ได้แล้ว
ผมชื่อจำนงพร้อมมูลนะครับ ก็เป็นผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินสมุทรปราการนะครับ ก็วันนี้ถือว่าซึ่ง ทางผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตร ตอนนี้ประเด็นใหญ่ ๆ ก็คือเรื่องของปุ๋ยเคมีราคาแพงมากนะครับ ปุ๋ยยูเรียเมื่อก่อนเนี่ยสถานการณ์ปกติกระสอบหนึ่ง500-600นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นเกือบ 2,000 แล้วโอกาสมาเจอกันที่หน้างานนะครับเผื่อจะได้ประโยชน์ทางนี้ด้วย นะครับ เรื่องของการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ภาคสูงก็ไม่ยากครับ ผมก็มีแผนจะสนับสนุนวัสดุบางตัวไปเช่นสารเร่งนะครับสารเร่งเพราะเร่งการย่อยสลาย ในซองตัวนี้ก็จะมีจุลินทรีย์ที่มีความสามารถในการย่อยสลายก้างปลา นะครับ ถ้าได้เป็นปลาทะเลยิ่งดีนะครับ ก็เราใช้คอด6ในการผลิตแล้วก็นำมาลากทุก 3-5 วัน
ท่านรองเลยว่าเป็นความโชคดีของโรงเรียนจริงๆเป็นโรงเรียนของพ่อที่เดินตามกันไปให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยประสบผลสำเร็จได้ดิฉันมีความมุ่งหวังและตั้งใจเมื่อกี้ฟังท่านกำนันพูดถึงเรื่องของ คือฟังตั้งแต่แรกตั้งแต่ท่านบอกว่าท่านเรียนอันนี้ก็ตกอันนี้ก็ตกแล้วท่านก็ดีเด่นทางด้านเกษตรมันก็ตอบโจทย์ได้อย่างหนึ่งว่าถ้าเราจริงจังในแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็ประสบผลสำเร็จได้นะคะมาฟังทาง ท่านผอ.พูดถึงเรื่องของดินเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็พอเหมาะพอเจาะมาพูดถึงเรื่องของเฉลิมพระเกียรติ 60 ปีที่ท่านพระราชทานกำเนิดโรงเรียน มันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเราก็จะพยายามทำทุกส่วนเนี่ยให้เกิดเป็นรูปธรรมได้มากที่สุดนะคะ ก็ถือว่าวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเรียนบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ มันมองเห็นความสำเร็จที่เราจะ ดำเนินการไปด้วยกัน แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยโรงเรียนเองมีความตั้งใจ แล้วก็มีความมุ่งมั่นอย่างจริงจังในการที่จะดำเนินการในเรื่องพวกนี้ให้เกิดเป็นรูปธรรมที่ได้นะคะ แล้วเราได้แรงสนับสนุนได้แรงกำลังใจได้ทุกอย่างที่จะทำให้เกิดขึ้นเนี่ยฉันเชื่อว่า ตรงนี้เกิดได้แน่นอนนะคะ ก่อนที่เราจะลงไปดูพื้นที่โรงเรียนของเราเนี่ยมีพื้นที่ก็เยอะนะคะ 30 กว่าไร่
เป็นบ่อน้ำ ไล่เลยเนี่ยใช่ จัดระเบียบ ใช่มันต้องปรับ ตัวทิ้งเศษอาหาร เดี๋ยวผมไปดูงานที่โรงพยาบาลจุฬาก่อน ที่จุฬาเอาเศษอาหารเศษอะไรมากักเก็บไว้ ไม้บางตัวต้องเคลียร์ลงออกหมดเลย เพื่อจะเอาดินในเนี้ยขึ้นมาแต่งเป็นดินรอบๆเลย เนี่ยมัน ต้นไม้บางต้นอาจจะต้องเคลียร์ออก เพราะว่าผม คือถ้าเราจะทำ ฐานเย็นเอาวันทิ้งอ่ะพอน้ำเสร็จเดี๋ยวโรงเรียนมาเกลี่ยเองเดี๋ยวผมเอาเกลี่ยให้ ไม่ยากไม่ยากครับ ถ้าเครื่องจักรมันมาแล้ว